สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เล่าผีก่อนนอน รายการที่พาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าสุดหลอน ก่อนจะหลับตาลงในยามค่ำคืน คืนนี้ปิดไฟให้มืด เปิดใจให้ว่าง และอย่าหันไปมองข้างหลัง ณ โรงละครเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง โรงละครไม้เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมือง ใครผ่านไปมาก็ต้องเงยหน้ามองเพราะตัวอาคารยังคงความขลังของยุค 70 โครงสร้างไม้สักทั้งหลัง บรรยากาศราวกับหยุดเวลาไว้ตั้งแต่สมัยก่อน คุณธนา ชายวัย 30 ต้นๆ ทำงานเป็นช่างไฟและคนดูแลระบบหลังเวทีของโรงละครแห่งนี้ เขาเพิ่งย้ายมาทำงานได้ไม่นาน เพราะทางคณะละครกำลังจะมีการแสดงใหญ่ปลายปี ทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาถูกขอให้ช่วยเคลื่อนหุ่นละครตัวหนึ่งขึ้นไปไว้บนเวที หุ่นตัวนี้เป็นหุ่นไม้ขนาดเท่าคนจริง สูงราว 160 เซนติเมตร สวมชุดละครย้อนยุคแบบนางรำ แขนขาต่อเป็นข้อต่อไม้ ใบหน้าถูกแกะสลักอย่างประณีตจนดูมีชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกที่สุดคือ ดวงตา มันเหมือนมีใครจ้องเขากลับมา คุณธนาเล่าไว้ว่า ขณะที่เขายกหุ่นขึ้นไปบนเวที เขารู้สึกเหมือนหุ่นมันหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีอะไรถ่วงไว้ จนเขาเผลอพูดออกไปว่า จะหนักไปไหนวะ เป็นผีหรือไง หลังจากนั้นก็เริ่มมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น คืนแรก เวลาประมาณตี 2 ขณะที่เขาเดินตรวจไฟก่อนปิดเวที เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินบนเวที ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย เขาส่องไฟฉายไปบนเวที หุ่นตัวนั้นยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม แต่มุมปากของหุ่นดูยิ้มกว้างขึ้นกว่าเมื่อเช้าเล็กน้อย เขาคิดว่าอาจเป็นเพราะความเหนื่อยหรือเงาไฟฉายเลยไม่ได้คิดมาก แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้น คืนที่สอง ไฟเวทีเปิดเอง ทั้งที่เขาปิดคัทเอาท์ไปแล้ว และกล้องวงจรปิดหลังเวทีจับภาพสิ่งหนึ่งไว้ได้ เป็นภาพของเงาร่างผู้หญิงเดินวนรอบเวทีก่อนจะหายเข้าไปในหุ่น คุณธนานำคลิปไปให้หัวหน้าคณะละครดู ผู้จัดการมองแล้วถอนหายใจบอกว่า อย่าไปยุ่งกับหุ่นตัวนั้นมาก มันมีประวัติ จากนั้นเธอก็เล่า เมื่อ 20 ปีก่อน มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งชื่อนิดา เธอเป็นนักแสดงหลักของคณะละครโรงนี้ สวย เก่ง แต่ใจร้อน ในวันที่เธอจะแสดงครั้งสุดท้ายก่อนจะย้ายไปต่างประเทศ เธอกลับโดนถอดออกจากบทอย่างกะทันหัน เพราะผู้กำกับบอกว่าท่ารำของเธอแข็งเกินไป นิดาไม่ยอมรับและเกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรง คืนนั้น เธอแต่งหน้าครบชุดขึ้นไปบนเวที รำบทสุดท้ายเพียงลำพัง ก่อนที่เธอจะผูกคอตายกลางเวที โดยใช้สายสลิงของฉากเป็นเชือก หลังจากนั้นไม่นานก็มีการสร้างหุ่นไม้นางรำขึ้นมาใหม่ โดยช่างไม้ที่ไม่รู้เรื่องนี้ หุ่นตัวนั้นใครๆก็ว่าหน้าคล้ายคุณนิดา ราวกับเป็นการจำลองตัวเธอขึ้นมาอีกครั้ง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มีการรื้อเวที หรือมีใครไปแตะต้องหุ่นตัวนี้มากเกินไป มักจะเกิดเรื่องไม่ดี กลับมาที่คุณธนา คืนนั้นเขาฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้ากระจกหลังเวที ใส่ชุดนางรำแบบเดียวกับหุ่น เธอพูดเสียงเบาแหบแห้ง ฉันยังไม่ได้รำบทสุดท้าย ตื่นเช้ามาเขารีบลาออกทันที ไม่มีใครว่าหรือซักถาม เพราะนี่ไม่ใช่คนแรก หุ่นตัวนั้นยังอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้มันถูกคลุมด้วยผ้าขาวและวางพวงมาลัยไว้ด้านหน้า ทุกคนต่างก็หวังว่าเธอคงจะได้รำในโลกของเธอไปแล้ว เวลาผ่านไปเกือบ1 ปีหลังจากคุณธนาลาออก โรงละครแห่งนี้ยังคงเปิดการแสดงเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่มีใครกล้าใช้เวทีหลัก ทุกอย่างย้ายไปอยู่ในห้องซ้อมเล็กๆด้านหลัง จนกระทั่ง คณะละครรุ่นใหม่ชื่อ เงาสะท้อน ขอเช่าโรงละครเพื่อจัดการแสดงเฉพาะกิจ พวกเขาเป็นกลุ่มเด็กจบใหม่จากมหาวิทยาลัยศิลปากร มีไฟ มีฝัน และมีความกล้า ไม่เชื่อเรื่องผี ไม่เชื่อคำเล่าลือ และพวกเขาตัดสินใจเปิดเวทีใหญ่ใช้แสดงอีกครั้ง อัน ผู้หญิงที่เล่นเป็นนางเอก เธอรับบทนางรำผีในบทละครชื่อรำใต้แสงจันทร์ บทพูดน้อย มีแต่การรำและการสื่อสารทางสายตา ในวันฝึกซ้อม เธอเดินเข้าไปดูหุ่นที่คลุมผ้าขาวไว้ เธอเปิดผ้าออกอย่างไม่ลังเลแล้วเอ่ยเบาๆว่า ขออนุญาต หนูจะขอยืมร่างของพี่เพื่อแสดงนะคะ หลังจากวันนั้น การรำของอันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เพื่อนๆต่างชมว่ารำได้พลิ้วผิดปกติ ท่าทางสง่างามแบบที่อาจารย์นาฏศิลป์ยังอึ้ง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้สึกตรงกัน ดวงตาของอันไม่ใช่ของเธออีกต่อไป วันซ้อมใหญ่ วันนั้นเธอรำอยู่คนเดียวบนเวทีในช่วงเย็น เสียงเพลงบรรเลงเบาๆผ่านลำโพง เสียงกลองโทนคลอจังหวะ คนดูแลเวทีที่นั่งอยู่ด้านล่าง มองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่หลังม่าน ตอนแรกคิดว่าเป็นทีมงาน แต่เมื่อแหวกม่านไปดู ก็ไม่มีใครอยู่ หันกลับมาอีกที อันหยุดรำกระทันหัน เธอหันหน้ามาแล้วยิ้มบางๆ พี่ว่าตรงนี้ควรมีอีกคนมารำด้วยนะ วันต่อมากล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า มีหุ่นอีกตัวหนึ่งเคลื่อนไหวได้เองเล็กน้อย เหมือนมันค่อยๆยกแขนขึ้น พร้อมกับการรำของอัน ไม่มีใครพูดถึงคลิปนี้ ไม่มีใครกล้าดูมันรอบสอง คืนวันแสดงจริง โรงละครเปิดไฟอีกครั้ง เสียงผู้ชมตบมือกึกก้อง อันก้าวขึ้นเวทีด้วยร่างกายอ่อนช้อย ชุดนางรำสีแดงเลือดหมูสะท้อนแสงไฟ ท่าแรก เสียงดนตรีเริ่ม เธอก้าวเท้าอย่างช้าๆ มือพลิ้วไหว ดวงตานิ่งสนิท จากนั้นเสียงผู้ชมคนหนึ่งที่นั่งแถวหน้าเอ่ยขึ้นเบาๆ นางรำอีกคนใครอะ คนชุดขาวที่ยืนรำด้านหลัง ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยืนยัน แต่กล้องถ่ายการแสดงบันทึกไว้ ในฉากหนึ่ง แสงไฟสะท้อนเงาอีกเงาข้างอัน รำท่าตรงกันเป๊ะ ไม่มีพลาดแม้แต่จังหวะเดียว เมื่อการแสดงจบลง เสียงตบมือดังลั่น อันโค้งขอบคุณก่อนจะเอ่ยประโยคสุดท้าย คืนนี้ ฉันไม่ได้แสดงคนเดียวค่ะ จากนั้นเธอก็เดินลงเวทีไปเงียบๆ คืนถัดมา อันหายตัวไปจากห้องพัก ไม่มีใครพบเธออีกเลย เธอไม่กลับบ้าน โทรศัพท์ปิด ไม่มีข้อมูลการเดินทาง แต่ในห้องแต่งตัว กลับพบชุดนางรำที่เธอสวมในวันแสดงพับไว้อย่างเรียบร้อย พร้อมพวงมาลัยแห้งที่วางทับบนกระจก และที่น่าขนลุกที่สุด หุ่นนางรำไม้ ขยับมืออยู่ในท่าที่อันใช้ตอนจบการแสดง ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายมัน บางคนว่าอันแค่หายตัวไปเพราะกดดันจากงาน บางคนว่าเธอถูกร่างนั้นยืมตัวไปแสดงจนเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของโรงละครนี้ ในปีพ.ศ. 2549 ชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงเชิด เป็นช่างไม้เก่าแก่ของเมืองลำปาง เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย มีฝีมือแกะสลักระดับครู และเคยร่วมทำฉากละครกับโรงละครแห่งนี้มานานหลายสิบปี ในปีนั้นเขาได้รับว่าจ้างจากผู้จัดการโรงละคร ให้สร้างหุ่นละครตัวใหม่ โดยมีโจทย์เพียงว่าให้เหมือนผู้หญิงจริงๆมากที่สุด ให้ดูราวกับกำลังจะรำออกมาได้ทุกเมื่อ ลุงเชิดเล่าว่า ไม้ที่เขาใช้ไม่ใช่ไม้ธรรมดา มันเป็นไม้สักเก่าแก่ที่ได้มาจากบ้านร้างหลังหนึ่งในอำเภอใกล้เคียง ไม้ชิ้นนั้นเคยเป็นประตูห้องนอนของบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมเมื่อ 20 ปีก่อน ลูกสาวของเจ้าของบ้านถูกฆ่าปาดคอตายในห้อง คนร้ายไม่เคยถูกจับ ประตูไม้บานนั้นมีรอยเลือดซึมฝังลึก แต่ลุงเชิดไม่รู้เรื่องนี้ เขานำไม้มาทำเป็นโครงหุ่น และเริ่มแกะหน้าหุ่นจากภาพถ่ายของนักแสดงคนหนึ่ง ที่เขาได้รับจากผู้ว่าจ้าง เธอชื่อว่านิดา ลุงเชิดเล่าว่าขณะที่แกะไม้ เขารู้สึกเหมือนมีมืออีกคู่กำลังควบคุมการเคลื่อนไหวของเขา เขาบอกว่า มือผมไม่ได้ทำตามใจผม เหมือนมันมีใครบางคนกำลังใช้ผมสร้างเธอกลับมา และที่น่าขนลุกยิ่งกว่า ทุกครั้งที่เขาแกะดวงตา ไม้จะแยกตัวออกเองเป็นรูปดวงตาแบบมนุษย์ โดยเขาไม่ได้แตะสลักตรงนั้นเลย เขาพยายามเลิกทำกลางคัน แต่ผู้ว่าจ้างไม่ยอม และทุกคืน เขาจะฝันเห็นผู้หญิงในชุดนางรำยืนเงียบๆข้างเตียง เธอไม่พูด แค่ยืน แค่รอ จนสุดท้ายเขาต้องสร้างหุ่นให้เสร็จเพื่อให้เธอหยุด เมื่อหุ่นเสร็จ ลุงเชิดนำมันไปส่งที่โรงละคร คืนนั้นเขาไม่ได้นอน ตี 3เขาเดินกลับไปยังโรงละครอีกครั้งเพราะรู้สึกผิดปกติ เมื่อเขาไปถึง เขาเห็นผู้จัดการโรงละครในตอนนั้นกำลังทำพิธีบางอย่างกับหุ่น มีธูปดำ มีพานดอกไม้ และมีเทียนสีดำปักไว้รอบเวที เสียงบทสวดเบาๆเป็นภาษาที่เขาไม่รู้จัก จากนั้นผู้จัดการก็เอามือจุ่มเลือดไก่ และแตะลงกลางหน้าผากของหุ่น พูดว่า ข้าสร้างร่างนี้ให้เจ้า ขอเพียงเจ้าช่วยให้ละครเราไม่มีวันล่ม ตั้งแต่วันนั้น ละครโรงนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง มีรายได้ มีนักแสดงหน้าใหม่เข้ามา เวทีที่เคยเงียบกลับมามีชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงคือ นักแสดงหลักของละครเวทีนี้จะหายตัวไปทีละคน ปีแรกหายไปหนึ่ง ปีถัดมาอีกสอง ไม่มีศพ ไม่มีเบาะแส ปัจจุบันลุงเชิดหายตัวไปเมื่อ 5 ปีก่อน แต่บ้านของเขายังอยู่ และมีคนไปพบหุ่นอีกตัวหนึ่งวางอยู่กลางห้องไม้ หุ่นนั้นไม่เหมือนตัวที่อยู่โรงละคร แต่มันหน้าตาเหมือนอัน คนที่หายไปจากโรงละครล่าสุด และในวันเดียวกันนั้นเอง เจ้าหน้าที่โรงละครไปตรวจสอบหุ่นไม้บนเวทีอีกครั้ง พบว่าดวงตาของหุ่นเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ดวงตาของนิดา แต่มันเป็นดวงตาของอัน ชัดเจน แน่นิ่ง และจ้องมองคนดูทุกคนที่เดินผ่านหน้าเวที โรงละครเก่าหลังนี้มีห้องแต่งตัวอยู่ห้าห้อง ห้องเบอร์ 3อยู่ตรงกลาง ระหว่างห้องของนักแสดงหลักและห้องรวม มันเป็นห้องเล็กๆ มีโต๊ะกระจกบานใหญ่ โคมไฟกลมสีเหลืองอ่อนวางเรียงรอบขอบกระจก ภายนอกดูธรรมชาติ แต่ชื่อเสียงของห้องนี้ไม่ธรรมดา กฎที่ไม่ได้เขียนไว้ ห้ามส่องกระจกห้อง 3ตอนดึก ห้ามเปิดไฟโต๊ะกระจกพร้อมกันทุกดวง ห้ามวางชุดนางรำไว้บนเก้าอี้ตัวซ้ายสุด นักแสดงรุ่นเก่าทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครบอกตรงๆว่าทำไม เพราะว่าถ้ารู้มากไป มันจะรู้ตัวว่าเราจับได้ วันนั้นอันเข้ามาในห้องเบอร์ 3เพื่อแต่งหน้า เธอบอกเพื่อนว่าไฟห้องอื่นเสีย แต่จริงๆแล้วเธออยากสื่อสารบางอย่าง เธอนั่งลงจ้องกระจกนานกว่าครึ่งชั่วโมง จนกระทั่งเธอยกมือขึ้น และเงาในกระจกไม่ยกตาม เพื่อนร่วมคณะคนหนึ่งที่บังเอิญเดินผ่าน บอกว่าเห็นอันยิ้มให้กระจก แต่เงาในกระจกยิ้มก่อน บันทึกของช่างแต่งหน้าที่ลาออกไป ในสมุดบันทึกเก่ามีข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า วันที่ 15 มีนาคม 2563 นางรำในกระจกนั้นหันหน้ามามองฉัน ทั้งที่ฉันอยู่ในห้องคนเดียว และยังไม่ได้เปิดไฟ มือของเธอมีรอยเลือด ฉันเห็นชัดว่าเธอกำลังแต่งหน้าให้ตัวเอง แต่พอฉันเปิดไฟ เก้าอี้ที่ว่างอยู่ มีชุดรำกางไว้เต็มตัว และแป้งพับบนโต๊ะขยับได้เอง ฉันออกจากห้องใน 8 วินาที และจะไม่กลับไปอีก หลังจากคืนนั้น ห้องเบอร์ 3ถูกปิดใช้งาน ระหว่างการแสดงซ้อมกลางปี ไฟทั้งอาคารดับลงกระทันหันประมาณเที่ยงคืน จนช่างไฟต้องมาตรวจระบบ ระบบไม่มีปัญหา แต่ไฟในห้องเบอร์ 3กลับติดขึ้นเอง กล้องวงจรปิดจับภาพว่ามีเงาคนนั่งอยู่หน้าโต๊ะกระจกในห้อง แม้ว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ทีมงานกลัวแต่ไม่มีหลักฐานพอจะทำอะไร จึงตัดไฟห้องนั้นทั้งสาย แต่ในคืนถัดมา ไฟโต๊ะกระจกในห้องเบอร์ 3ติดเองอีกครั้ง ล่าสุด หลังการหายตัวของอัน ทีมงานคนหนึ่งได้รับหน้าที่เข้าไปจัดเก็บของที่ห้องแต่งตัว เขาใช้มือถือถ่ายวิดีโอไว้ตลอดเวลาเพราะกลัว แต่เมื่อเปิดคลิปในตอนกลางคืนที่บ้าน เขาสังเกตว่าในกระจกมีร่างของใครบางคนยืนอยู่ตรงมุมห้อง ทั้งที่มุมห้องนั้นว่างเปล่า เขารีบกรอคลิปกลับไปดู แต่คลิปหายไปเฉพาะช่วงที่ร่างนั้นโผล่ จากนั้นโทรศัพท์ของเขาเปิดกล้องเองกลางดึก โดยไม่มีการสัมผัส ภาพสุดท้ายในแกลเลอรี่คือรูปห้องแต่งตัวเบอร์ 3 และในกระจกมีผู้หญิงในชุดนางรำยืนอยู่ด้านหลังเขา และตอนนี้ห้องแต่งตัวเบอร์ 3ถูกปิดถาวร กุญแจเก่า ผนังขึ้นรา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ทุกเวทีมีฉากเปิดและฉากจบ แต่สำหรับโรงละครหลังนี้ ฉากจบไม่เคยเกิดขึ้น เพราะบางสิ่งยังไม่ยอมให้เรื่องราวจบลง คืนนี้ส้มจะพาคุณไปสู่บทสรุปของเรื่องเล่าที่ไม่มีใครอยากรู้ความจริง เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นจากหุ่น หุ่นไม้หน้าสวยในชุดนางรำ แต่ความจริงแล้ว หุ่นนั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในละคร มันคือภาชนะ ภาชนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเก็บวิญญาณ ย้อนกลับไปในช่วงปี 2549 ผู้จัดการโรงละครในยุคนั้นชื่อว่าคุณวิภา หญิงวัยกลางคนที่เปลี่ยนโรงละครเก่าร้างให้กลับมามีชีวิต แต่ไม่มีใครรู้ว่า เธอไม่ได้สร้างละครเพื่อคนดู แต่เพื่อใครบางคนที่เธอเสียไป วิภามีลูกสาวชื่อขวัญ ขวัญเป็นนักแสดงมากพรสวรรค์ เธอเต้นรำบนเวทีตั้งแต่ 7 ขวบ จนกระทั่งอายุ 17 เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ขณะซ้อมการแสดง ร่างของเธอไหม้เกรียม และวิญญาณหายไปต่อหน้าต่อตาแม่ วิภาไม่เชื่อว่าลูกตาย เธอเริ่มศึกษาวิชาเร้นลับ และในที่สุด เธอก็เชื่อว่า หุ่นไม้สามารถเป็นร่างใหม่ของขวัญได้ หุ่นตัวแรก หุ่นที่ทุกคนคิดว่าเป็นนิดา จริงๆ แล้วไม่ได้มีใบหน้าเหมือนนิดา มันถูกแกะจากภาพจำของขวัญที่อยู่ในใจของวิภา แต่วิญญาณของขวัญไม่เคยมาสิงหุ่นนั้น สิ่งที่มาสิงแทนคือวิญญาณที่ติดอยู่กับไม้ ไม้จากประตูห้องฆาตกรรม เมื่อหุ่นถูกสร้าง แทนที่มันจะเป็นร่างของลูกสาวเธอ มันกลับกลายเป็นกับดักวิญญาณ ดูดเอาผู้หญิงทุกคนที่ก้าวขึ้นเวทีเข้าไปทีละคน นิดา อัน และอีกหลายคนที่ไม่มีใครจำชื่อได้อีกแล้ว หลายปีผ่านไป ทุกคนเชื่อว่าหุ่นค่อยๆสะสมพลังงาน แต่ความจริงแล้ว วิภาเองต่างหากที่ตั้งใจให้มันเก็บวิญญาณเหล่านั้น เพราะในทุกๆการแสดง เธอจะทำพิธีเรียกขวัญลูกสาวกลับมา โดยใช้วิญญาณนักแสดงเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน และหุ่นก็ทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ ในปี 2566 มีนักแสดงรุ่นใหม่ชื่อเนย รับบทนางเอกในการแสดงใหญ่ครบรอบ 20 ปีของโรงละคร แต่เธอคือหลานสาวของนิดา และเธอรู้เรื่องของป้ามานานแล้ว เธอแอบเข้ามาสืบ และวางแผนจะหยุดพิธีกรรมนี้ให้ได้ ในคืนแสดงจริง เมื่อเนยขึ้นเวที เธอแอบพกของต้องห้ามขึ้นไปด้วย น้ำมนต์ผสมผงไพลจากครูหมอเจ้าทางเหนือ ระหว่างรำ เธอโรยผงลงบนพื้นเวที และสาดน้ำมนต์ลงไปที่หุ่น ท่ามกลางเสียงปรบมือของคนดู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไฟทั้งโรงละครดับลงทันที เสียงคนดูเงียบสนิท มีเพียงเสียงแหบแห้งดังขึ้นจากหุ่น เจ้าคิดว่า เจ้าจะหยุดข้าได้เหรอ เงาของผู้หญิงหลายคนออกมาจากหุ่นพร้อมกัน แต่แทนที่จะสิงเนย เงาเหล่านั้นหันไปที่วิภา ผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เสียงร้องโหยหวนดังลั่นโรงละคร ไฟกลับมาสว่างอีกครั้งในเวลา 5 วินาที แต่ไม่มีใครเห็นวิภาอีกเลย หุ่นนางรำล้มลงแตกกระจาย ด้านในกลับไม่มีโครงไม้ ไม่มีตะปู ไม่มีข้อต่อ มีเพียงเศษผมคนจริง และกระดูกนิ้วมือที่เล็กเหมือนเด็กผู้หญิง ไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันไปอยู่ในหุ่นได้อย่างไร หลังจากวันนั้น โรงละครถูกสั่งปิดถาวร กลายเป็นพื้นที่รกร้าง แต่เรื่องเล่ายังไม่หยุด คนแถวนั้นยังคงได้ยินเสียงเพลงละครเวทีลอยมาตอนตี 3 บางคืนจะเห็นแสงไฟเปิดวูบวาบบนเวที เหมือนการแสดงยังไม่จบ และหน้าต่างชั้นสอง บางครั้งมีคนเห็นเงาผู้หญิงใส่ชุดรำ ยืนโบกมือช้าๆ ศิลปะมีไว้เพื่อสร้างชีวิต แต่บางครั้งมันกลายเป็นเวทีแห่งความตาย หุ่นตัวนั้นแตกไปแล้ว แต่เรื่องของมันไม่มีวันแตกสลาย ขอบคุณที่ติดตามเล่าผีก่อนนอน เรื่องของหุ่นโรงละครถึงเวลาปิดม่าน ถ้าคุณได้ยินเสียงไม้กระดานลั่นกลางดึก หรือเสียงเพลงแผ่วๆที่ไม่รู้มาจากไหน โปรดอย่าลืม โรงละครนี้อาจแค่เงียบไป แต่ไม่เคยปิดจริงๆเลย ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ